สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวเครื่องแต่งกายที่นักกอล์ฟอาจจะต้องชอบ ผมเนี่ยครับเป็นนักกอล์ฟสายอุปกรณ์ ซึ่งมาลองดูนะครับว่าวันนี้มาแนะนำยี่ห้ออะไร รู้จักไหมครับ ตอนนี้เป็นยี่ห้อที่ค่อนข้างฮิตในหมู่นักกอล์ฟนะครับ ยี่ห้อ J Lindeberg นะครับ เป็นแบรนด์สัญชาติสวีเดน สัญชาติเดียวกับกิฟเพนเลยหรือเปล่า คราวนี้เรามาดูว่าน่าสนใจตรงไหน แบรนด์นี้นะครับราคาค่อนข้างสูงครับ อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ พัน แล้วแต่ลดราคานะครับ ราคาเต็มก็อยู่ประมาณ สามถึงสี่ พันกว่า หาถูกๆได้ก็อาจจะประมาณ สองพัน นะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำสำหรับใครที่รู้จักกับนักกอล์ฟและอยากได้ของฝาก ผมคิดว่าถ้าใครได้แบรนด์นี้หรือของเหล่านี้นะครับ เป็นของขวัญน่าจะดี โดยผมจะมารีวิวนะครับว่าแบรนด์นี้นะครับข้อดียังไงซื้อมาแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะครับ ตัวแรกครับ เป็นเสื้อนักกอล์ฟซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะชอบนะครับ ตัวนี้ครับอ่าตัวนี้เป็นตัวสีเขียวนะครับ ลายยี่ห้อของ J Lindeberg นะครับ รุ่น Tour Tech พวกนี้นะครับจะเป็นไซส์ Regular Fit ครับ Regular Fit ผมซื้อมานะครับจะเป็นไซส์ M ไซส์ M เนี่ยรอบอกอยู่ที่ สี่สิบสอง นิ้วครับ อันนี้ก็จำไว้นะครับ เพราะว่าบางทีแต่ละยี่ห้อไม่เท่ากัน แต่ไซส์ M Regular Fit ของ J Lindeberg เนี่ยครับจะอยู่ที่ สี่สิบสอง นิ้ว ลายประมาณแบบนี้นะครับ ผมก็จะมาดูว่าของแท้เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ข้อแรกครับ ตรงปกครับ ของยี่ห้อนี้นะครับ จะเป็นลักษณะการปักนะครับ เห็นไหมครับ เป็นการปักที่ปกอ่าเสร็จปุ๊บนะครับ ตรงคอปกนะครับ จะเขียนว่าอะไรครับ Regular นะครับ Regular Fit นะครับ แล้วก็มีไซส์อยู่ตรงข้างๆนี้ ไซส์นี้จะเขียนว่า Made in Indonesia นะครับสำหรับตัวนี้ ภาพทั่วไปนะครับ ผ้านะครับจะเป็นแบบเป็นผ้ากีฬาเลยครับ ผ้าจะแบบมีความแบบบางมากครับ เห็นไหมเห็นไหมครับ เห็นนิ้วผมไหมครับ ผ้าเนี่ยจะค่อนข้างบาง จะจับจะสัมผัสได้เลยครับ เนื้อจะบางมาก อันนี้คือข้อดีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูแท็กนะครับ งานนะครับจะค่อนข้างเรียบร้อย ตะเข็บอะครับ เก็บเรียบร้อยดีเห็นไหมครับ แล้วก็ข้างในนะครับ ข้างในจะเป็นแท็กแบบนี้นะครับ อาจจะเขียนว่าเป็นรุ่นอะไร Tour Tech Regular Fit นะครับ Print Polo นะครับ อาจจะบอกอธิบายผ้านะครับ มีประมาณสามแท็ก ข้อสำคัญเนี่ยผมรู้สึกว่าที่มันอาจจะดูแพงที่มันอาจจะ Copy ไม่ได้เลยก็คือเนื้อผ้านะครับ เนื้อผ้าเนี่ยจะค่อนข้างเป็นแบบผ้ายืดหยุ่นนะผ้ายืดครับแบบบางมากเลยครับ น่าจะใส่สบาย แล้วก็โลโก้ครับ ก็คือจะมีการปักตรงนี้นะครับ โดยแท็กของเขาอะครับ ก็จะมีแท็กป้ายยี่ห้อหนึ่งอัน กระดุมสำรองนะครับ สองเม็ดนะครับ สองขนาด ป้ายนี้นะครับ โดยทำไมกระดุมมีสองขนาดนะครับ เพื่อนๆลองไปสังเกตได้นะครับ ว่าส่วนหนึ่งอาจจะบอกได้ว่าของแท้หรือของปลอมเป็นยังไง ก็คือกระดุมตรงคอเนี่ยครับ กระดุมตรงคอปกเนี่ย ตรงเม็ดนี้ครับ กับเม็ดรองลงมาครับ กับเม็ดรองลงมาตรงนี้สองเม็ดนี้ครับ จะคนละขนาดกันนะครับ ตรงเม็ดคอปกเนี่ยจะเล็กกว่า ตรงติดคอเราจะเล็กกว่า แล้วก็รองมาก็จะสองไซส์เนี่ย สองเม็ดต่อมาคือจะขนาดเดียวกันนะครับ โอเคผ่านไปตัวที่หนึ่งนะครับ น่าเป็นของฝากมากครับ อันนี้ลายนักกอล์ฟจัดเลยผมก็รู้สึกว่าชอบเป็นพิเศษสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวต่อมาที่ผมเลือกนะครับ ก็จะเป็นตัวรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ฮิตที่สุดเลยก็ได้ว่าก็ว่าได้นะครับ ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นรุ่นที่ฮิตที่สุดนะครับ โดยรุ่นนี้จะเป็น เค วี Regular Fit นะครับ ไซส์ M เหมือนกัน ไซส์ M นี้ขนาดมาตรฐานอยู่ที่ สี่สิบสอง นิ้วนะครับ จุดสำคัญคืออะไร เหมือนเดิมนะครับ ตรงปกรุ่นนี้นะครับ จะเป็นการปัก ปักนะครับ แล้วคอปกเขียนอะไรครับ Regular Fit นะครับ ไซส์ M แท็กป้ายยี่ห้อนะครับ ตัวนี้ Made in Indonesia นะครับผม แล้วก็มีป้ายแท็กยี่ห้อนะครับ เหมือนเดิม แล้วก็แถมกระดุมสองเม็ดนะครับ สองเม็ดต่างขนาดกัน เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตรงคอจะไซส์ไม่เหมือนกัน ตรงคอตรงนี้นะครับ เม็ดนี้จะไซส์เล็กนะครับ ที่ติดคอแล้วก็สองเม็ดรองลงมานะครับ จะเป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้น ผ้าเหมือนกันเลยครับ จะเป็นผ้าแบบบางๆ จุดเด่นของรุ่น เค วี Regular Fit คืออะไรครับ ด้านหลังนี้ครับ ข้อดีคือเวลาอยู่ในสนามกอล์ฟครับ เดินข้างหลังก็จะเห็นเท่เด่นตะไกลนะครับ แล้วโดยเฉพาะวงสวิงเวลาเราหันหลังฟึบ ด้านหลังเราก็จะโชว์เต็มแผง ผมว่ารุ่นนี้ที่มันฮิตเพราะว่าโลโก้ยี่ห้อค่อนข้างชัด แล้วก็คือสวยนะครับ อ๋อ ข้อสังเกตของรุ่นนี้นะครับ จะเห็นว่าโลโก้ครับที่เป็นด้านหลังนะครับ จะเป็นอะไรครับ เป็นผ้าสองชิ้นครับ เห็นไหมครับ เป็นผ้าสองชิ้น เป็นการเย็บผ้าที่เป็นลักษณะโลโก้ เป็นผ้าเย็บสองชิ้น เห็นไหมครับ เย็บสองชิ้น ระหว่างสีกรมท่ากับสีชมพู ส่วนหนึ่งก็งานละเอียดมากเลยนะครับ อาจจะทำให้การทำตรงนี้เป็นราคาแพง ตอนแรกที่ยังไม่ได้ซื้อคิดว่าเป็นการสกรีนครับ ก็แอบลุ้นว่าใช้ไปนานๆแล้วมันจะลอกไหม รุ่นนี้ค่อนข้างทำออกมาได้ดีนะครับ ถือว่าดีไซน์มาค่อนข้างถูกใจ อ๋อ อันนี้ก็คือลืมเล่าไปนะครับว่าจริงๆอ่ะทำไมผมถึงชอบยี่ห้อนี้ เพื่อนๆลองเดาสิครับ เพราะว่าผมเชียร์น้องจีโน่นะครับ โปรจีโน่อัธยาธิติกุลนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออีกคนนึงที่ผมเชียร์มากๆไม่แพ้กันเลยก็คือโปรก้องนะครับ ที่เป็นแคดดี้ให้กับน้องจีโน่ ผมจะคอยดูเวลาเขาใส่ชุดนะครับ ผมชอบมาก อันนี้ประเด็นสำคัญเลยที่ทำให้ผมรู้สึกว่าอยากเลือกยี่ห้อนี้มาใช้แล้วมันก็เท่ดี ข้อข้อเสียคือค่อนข้างแพงไปหน่อยสำหรับผมนะครับ ตัวต่อมาครับ นักกอล์ฟเราก็ต้องสีสันเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ นี่ อันนี้ด้านหลังเป็นแบบนี้ อ๋อ จุดสังเกตอีกข้อนึงนะครับ ที่อีกตัวหนึ่งจะไม่เห็น ตัวนี้เหมือนกันเลยครับ ที่ปกนะครับ เห็นไหมครับ ที่ปกเป็นเย็บนะครับ เป็นแท็กป้ายยี่ห้อ มีกระดุมแถมสองเม็ดนะครับ เม็ดใหญ่เม็ดหนึ่ง เม็ดเล็กเม็ดหนึ่งนะครับ แล้วก็บอกเป็นชื่อรุ่น ที่เป็นสองเม็ดเพราะว่าอะไรครับ กระดุมตรงคอนะครับ ตัวติดคอเลยหนึ่งเม็ดนะครับ แล้วก็รองลงมาจะไม่เท่ากัน รุ่นนี้จะรู้ว่าที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ลืมบอกไป นอกจากที่ผ้านะครับ ที่เป็นโลโก้นะครับ ของ J. Lindeberg นะครับ เราจะเห็นว่าโลโก้นะครับ เขาจะเป็นผ้าที่เย็บมาเห็นไหมครับ เป็นผ้าสองชิ้น เย็บมาทำให้โลโก้เนี่ยไม่ลอกง่ายๆแน่นอน แถมสวยผ้าเนื้อดีนะครับ จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังครับ จะเป็นผ้าที่มีรอยต่อนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังจะเป็นผ้าสองชิ้นนะครับ เป็นการเข้าทรงนะครับ จะไม่ผ้าไม่ใช่ผ้าที่ด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมด โดยจะมีการออกแบบที่เป็นผ้าซับสองชิ้นนะครับ เพื่อต่อในการเข้าเอว อันนี้คือข้อสังเกตง่ายๆที่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ้าค่อนข้างดีครับ เดี๋ยวยังไม่รู้ว่าจะได้ใส่ออกรอบเมื่อไหร่ ตัวสุดท้ายนะครับ อันนี้ไม่ฮิต แต่ได้มาราคาค่อนข้างถูกนะครับ ไม่ถึงไม่ถึง สองพัน ตัวนี้ ตัวนี้เป็นผ้าสีกรม อันนี้คือแล้วแต่คนชอบเหมือนกัน ตัวนี้ก็คือจะเป็นรุ่นเกลนนะครับ Regular Fit เหมือนกัน จุดเด่นของรุ่นนี้คืออะไรครับ คอปกครับ จะเป็นลายสัญลักษณ์ของ J. Lindeberg นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังตัวนี้เนี่ยจะเป็นจะเป็นผ้าชิ้นเดียวกันนะครับ ด้านหลังตรงนี้ ด้านหลังของเสื้อ โดยด้านหลังของเสื้อตัวนี้นะครับ ไม่มีไม่มีลายโลโก้นะครับ จะเห็นได้จากปกอย่างเดียวนะครับอ๋อแท็กตัวนี้จะไม่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับ จะเขียนว่า น่าจะเป็นการเตือนนะครับว่าใส่สบาย ยังไงนะครับ เป็นแท็กแบบนี้ แล้วก็แถมกระดุมเอาอ๋ออันนี้แถมกระดุมแค่เม็ดเดียวนะครับ เห็นไหมฮะ เนื่องจากอะไรเดี๋ยวลองดูซิ เนื่องจากคอปกของรุ่นนี้ครับ ขนาดเท่ากันหมดครับ ก็เลยมีกระดุมแถมแค่เม็ดเดียวนะครับ ส่วนสิ่งที่สำคัญที่ผมเลือกมานานแล้วผมก็ชอบมากด้วยนะครับ เคยมีละเส้นหนึ่ง แล้วก็อยากได้ใหม่อีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็คือเข็มขัดครับ เข็มขัดมีหลายรุ่นนะครับ เป็นรูปสัญลักษณ์ตัว L ตัวนี้ครับ ที่เป็นใหญ่ๆ ไม่มีกรอบ แล้วก็บางรุ่นนะครับ จะเป็นที่ติดกับเข็มขัดมาเลย ตัวนี้จะเป็นลักษณะถอดหัวนะครับ รีวิวนะครับ ก็คือแกะตรงนี้นะครับ ถอดหัว เข็มขัดหลาย ๆ รุ่นนะครับ จะต้องระบุไซส์เอวนะครับ ว่าขนาดเท่าไหร่นะครับ ขนาด เอว หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เก้าสิบ นะครับ ส่วนรุ่นนี้นะครับไม่ต้องนะครับ เพราะว่าสายจะถูกออกแบบมายาวเลยครับ แล้วเราก็มาตัดเอา มาวัดไซส์ตัดเอาเองนะครับ สามารถใช้ได้สองสีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเข็มขัดหัวลักษณะอลูมิเนียมที่ชอบแบบนี้เพราะว่าอะไรครับ อันเก่าของผมอ่ะมันจะเป็นแบบเป็นเคลือบสีครับ เลยทำให้เวลาลอกแล้วก็ไม่สวย เลยคิดว่าถ้าเป็นโลหะล้วนเนี่ย น่าจะดูแลรักษาได้ดีกว่า อ่า ของแท้นะครับ ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ จะเขียนมีป้ายแท็กยี่ห้ออยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ ปั๊มสแตมป์ลงอยู่ที่บนหัวเข็มขัด มีการแกะตรงนี้นะครับ โดยตัวป้ายจะเป็นแบบนี้ ตัวนี้จะบอกว่า one size ครับ รุ่นนี้นะครับ จะเขียนว่า one size เราเราต้องมาตัดสายเอาเองนะครับ แล้วก็จะมีตัวอย่างว่าอ๋อความยาวตรงนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้ก็คือหนึ่งร้อยสิบเซนหนึ่งร้อยสิบเซนขนาด สี่สิบถึงสี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ Made in Italy นะครับ อันนี้ก็คือถือว่าเราก็จะได้หนังจากอิตาลีด้วย ถือว่าก็ไม่น่าจะแพงมาก อันนี้น่าจะ สามสี่ พันนะครับ แต่ผมได้มาไม่แพง อันนี้ก็คือจะมาแนะนำคร่าวๆว่าของฝากสำหรับนักกอล์ฟที่ ผมเชื่อว่านักกอล์ฟหลายคนอยากได้นะครับ อาจจะไม่ใช่ยี่ห้อนี้ อาจจะเป็นเสื้อกอล์ฟหรือว่า อาจจะเป็นอย่างอื่นที่นักกอล์ฟต่างๆอาจจะชอบ ซึ่งเป็นอุปกรณ์กอล์ฟเนี่ย นักกอล์ฟเนี่ยค่อนข้างน่าจะอยากได้โดยเฉพาะรุ่นพิเศษต่างๆนะครับ ครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งซึ่งลืมไปไม่ได้เลย ซึ่งที่นักกอล์ฟจะใช้ได้บ่อยนะครับ ก็คืออะไรครับ ของฝากจากนักกอล์ฟก็คือ ลูกกอล์ฟครับ ซึ่งถ้าส่วนใหญ่อะครับ ถ้าลูกกอล์ฟเนี่ยที่เป็นที่ระลึกอะครับ มันก็จะมีโลโก้ มีลายแปลกๆขึ้นมา บางคนก็จะสะสมนะครับ โดยเฉพาะลูกกอล์ฟที่นักกอล์ฟอาจจะไว้ใช้พัตนะครับ ซึ่งเขาจะใช้ทุกหลุมเลย ซึ่งหลายๆยี่ห้อครับก็ออกแบบลวดลายที่น่ารักขึ้นมานะครับ หรือว่าลูกกอล์ฟโลโก้ประจำองค์กรต่างๆ ซึ่งขาดไม่ได้เหมือนกันนะครับ ปกติเขาก็จะขายเป็นลักษณะว่าแถวหนึ่ง หนึ่งหลอดมีสามลูกนะครับ สามารถเลือกเป็นของฝากเล็กๆน้อยๆให้กับนักกอล์ฟได้ ซึ่งผมคิดว่านักกอล์ฟต่างๆน่าจะชอบแน่นอนนะครับ สำหรับลูกนี้ครับก็เป็นของที่ระลึกนะครับจากพี่จรัญ ที่ทำงานผมนะครับ ให้มาเป็นของฝาก จากสนามกอล์ฟที่ตรังนะครับ ต้องขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าทุกคนจะถูกใจและก็จะมี คลิปต่างๆนะครับ เกี่ยวกับกอล์ฟการเลือกการใช้ต่างๆ มาบอกในมุมของผมนะครับ อาจจะไม่ผิดไม่ถูกในมุมของใคร แต่ในมุมของผมในการเลือกสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย